ยืนยันวันลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่เมื่อไหร่รายใหม่รายเก่าต้องรู้คืบหน้าล่าสุดกระทรวงการคลังแจ้งแล้วสวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้แจ้งข่าวกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนและกลุ่มที่รอลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่กันอยู่นะคะ ล่าสุดอัปเดตข่าวสารความคืบหน้าจากทางกระทรวงการคลังเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะ ซึ่งแน่นอนก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ
อัปเดต
ข่าวสารล่าสุดสอบถามกันเข้ามาเยอะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่มีอะไรอัปเดตบ้างล่าสุดอัปเดตแล้วจากทางกระทรวงการคลังโดยนายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังก็ยืนยันชัดเจนว่าการจัดตั้งครม.ชุดใหม่เรียบร้อยเมื่อไหร่นะคะเตรียมเสนอเรื่องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ทันทีไม่ว่าจะเป็นพรรคใดเข้ามาก็ตามเพื่อให้สามารถเปิดลงทะเบียนได้ทันภายในช่วงไม่เกินกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ซึ่งเบื้องต้นนะคะสำหรับผู้ที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอยู่แล้วก็คือรายเดิมทุกท่านสามารถกดยืนยันตัวตนได้เลยหากผ่านเกณฑ์รอบใหม่ ซึ่งเกณฑ์ที่จะใช้กลั่นกรองคุณสมบัติครั้งนี้นั้นจะแม่นยำมากขึ้นเพื่อคัดกรองคนจนจริงๆซึ่งอาจจะทำให้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์มีจำนวนลดลงนะคะสำหรับคุณสมบัติเบื้องต้นในการพิจารณาผู้มีสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบนี้นะคะเป็นผู้มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีรายได้ส่วนบุคคลและรายได้เฉลี่ยต่อครอบครัวไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ทรัพย์สินทางการเงินต่างๆ เช่น เงินฝากสลากพันธบัตรและตราสารหนี้ภาครัฐ ต้องมีมูลค่ารวมไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ต้องมีวงเงินกู้บ้านไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้าน และวงเงินกู้รถไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทไม่มีกรรมสิทธิ์ถือครองอสังหาริมทรัพย์หรือกรรมสิทธิ์แต่หรือมีกรรมสิทธิ์แต่ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไข กรณีไม่มีครอบครัวมีข้อจำกัดในการถือครองที่อยู่อาศัยคือห้องชุดต้องมีพื้นที่ไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตร ที่ดินที่ไม่ใช้เพื่อการเกษตรต้องมีขนาดไม่เกิน หนึ่ง ไร่ ส่วนที่ดินเพื่อการเกษตรต้องมีขนาดไม่เกิน สิบ ไร่ และหากเป็นบ้านพร้อมที่ดินบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์หรือตึกแถวต้องมีพื้นที่ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวาต้องไม่เป็นพระภิกษุสามเณรผู้ต้องขังหรือบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการที่รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญข้าราชการเมืองรวมถึงสสและสวต้องไม่มีบัตรเครดิตนะคะซึ่งข้อมูลนี้นะคะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะที่ใช้ในการกลั่นกรองคุณสมบัติของผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอหลักเกณฑ์เงื่อนไขใหม่นะคะที่ชัดเจนจากทางกระทรวงการคลังอีกครั้งนะคะ หลังการเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.แน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านใครที่รออยู่นะคะ ก็เตรียมรอกันได้เลย หากรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาแล้วนะคะ จะมีการเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ทันทีแน่นอนนะคะ เพราะการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั้นนะคะ ต้องลงทะเบียนกันแล้วนะคะ ภายในปีนี้นะคะ เพราะการใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบก่อนหน้านี้นะคะ ใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะ ซึ่งก็เกินเกณฑ์ที่ทางรัฐบาลนะคะ ต้องมีการกลั่นกรองคุณสมบัติใหม่นะคะ รายเก่าทุกท่านจะได้คัดกรองคุณสมบัติใหม่ด้วยนะคะ บางท่านนะคะก็ เกินเกณฑ์ไปแล้วนะคะ จากก่อนหน้านี้อาจจะไม่มีรายได้นะคะ ณ ตอนนี้อาจจะมีอาชีพมีรายได้ที่เกินเกณฑ์ที่ทางรัฐบาลกำหนดไว้แล้วนะคะ มีการคัดกรองใหม่แน่นอนในเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังก็ยืนยันแล้วว่าไม่เกินกลางปีนี้แน่นอนนะคะ แต่ถ้าหากใครนะคะยังตรงตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขอยู่นะคะ ก็ยังสามารถได้รับสิทธิสวัสดิการต่อเนื่องสำหรับรายเก่านั้นนะคะ ก็เพียงแค่กดยืนยันตนส่วนรายใหม่นะคะ ยังไม่เคยลงทะเบียนเลย แต่คิดว่าตัวเองนะคะ อยากมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ อยากมีการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลในทุกๆเดือนนะคะ และคิดว่าตัวเองตรงตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะ ก็เตรียมรอลงทะเบียนกันได้เลย รวมไปถึงใครที่เคยลงทะเบียนแล้วแต่ไม่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ ก็ต้องรอลงทะเบียนรอพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวจะมาแจ้งกำหนดวันลงทะเบียนที่ชัดเจนหลังมีการเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ส่วนบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านนะคะ ยังมีอีกหนึ่งรายการนะคะที่เตรียมโอนให้นะคะ กลุ่มนี้นะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน แต่ไม่ได้รับทุกคนนะคะ ได้รับเฉพาะผู้ที่เป็นผู้พิการนะคะ มีบัตรประจำตัวผู้พิการนะคะ จะมีการรับเงินเพิ่มอีก สองร้อย บาทสำหรับสิทธิผู้พิการเป็นเงินสดสามารถกดใช้ได้ในทุกวันที่ ยี่สิบ นะคะ อีกหนึ่งรายการที่จะได้รับในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะ เตรียมรอรับเงินกันได้เลย และนี่ก็เป็นการอัปเดตข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนล่าสุดที่นำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะ
สำหรับใคร
ที่ต้องการติดตามข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ